ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ໃນຫຼາຍເດືອນຜ່ານມາ ເຮົາເຄີຍໄດ້ເຮັດຄລິບວິດີໂອກ່ຽວກັບການຝາກເຄື່ອງຜ່ານບໍລິສັດຮັບຝາກຮັບສົ່ງເຄື່ອງພາຍໃນປະເທດລາວ ແຕ່ວ່າມີ เอฟ ซี บางคนຄອມເມັນເຂົ້າມາວ່າ ຢາກເບິ່ງວິທີການຮັບເຄື່ອງເດຊັ້ນ ຮັບຈັ່ງໃດ ສະນັ້ນມາໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາຈະເຮັດຄລິບກ່ຽວກັບການຝາກແລະການຮັບເຄື່ອງຜ່ານບໍລິສັດຂົນສົ່ງພາຍໃນປະເທດລາວ ຊຶ່ງວ່າບໍລິສັດຂົນສົ່ງພາຍໃນປະເທດລາວເຮົານີ້ກໍມີຫຼາຍບໍລິສັດທີ່ເປີດໃຫ້ບໍລິການຢູ່ໃນຂະນະນີ້ ເປັນຕົ້ນກໍແມ່ນຮຸ່ງອະລຸນ ອະນຸສິດ ຍັງມີຫຼາຍໆອີກບໍລິສັດເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ກ່າວມາ ແລະຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເຮົາຈະໃຊ້ບໍລິການຂອງຮຸ່ງອະລຸນ ເພາະຫຍັງ ເພາະວ່າຮຸ່ງອະລຸນເປັນບໍລິສັດທີ່ຢູ່ໃກ້ກັບເຮືອນຂອງເຮົາ ເຮົາກໍເລີຍໃຊ້ບໍລິການຂອງບໍລິສັດນີ້ເລີຍ ອ່າ ໂດຍສ່ວນຕົວແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຮັບ ອ່າ ສະປອນເຊີຫຍັງຈາກບໍລິສັດນີ້ດອກເນາະ ແຕ່ວ່າເອົາໄວ້ເປັນຄວາມຮູ້ໃຫ້ແກ່ຫຼາຍໆຄົນທີ່ຢາກຝາກເຄື່ອງ ຢາກສົ່ງເຄື່ອງພາຍໃນປະເທດ ແຕ່ວ່າຄິດວ່າຫຼາຍຄົນກໍຄືຊິຮູ້ແລ້ວວ່າວິທີການຝາກຈັ່ງໃດ ອາດຈະຝາກຫຼາຍກວ່າເຮົາອີກເນາະ ເຮົາກໍຝາກພຽງແຕ່ດ້າມເທື່ອສອງເທື່ອເທົ່ານັ້ນ ແຕ່ກໍຢາກມາແຊປະສົບການ ແຊຄວາມຮູ້ໃຫ້ຜູ້ທີ່ຍັງບໍ່ທັນເຄີຍຝາກ ບໍ່ທັນເຄີຍຮັບຫັ້ນ ໃຫ້ໃຫ້ຮູ້ນຳກັນ ສະນັ້ນເຮົາມາຕິດຕາມຊົມໄປນຳກັນວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ
ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ບໍລິສັດຮຸ່ງອະລຸນ ສາຂາໜອງໜ້ຽງ ເພື່ອຈະມາຝາກເຄື່ອງໄປທີ່ເມືອງລອງຊານ ແຂວງໄຊສົມບູນ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຈະຝາກເຄື່ອງໄປທີ່ເມືອງລອງຊານ ແຂວງໄຊສົມບູນ ເຮົາມາເບິ່ງວິທີການຝາກເຄື່ອງໄປຕ່າງແຂວງນຳກັນເນາະ ວ່າຈະມີວິທີການແນວໃດ ຍາກຫຼືງ່າຍ ຄ່າບໍລິການຖືກຫຼືແພງ ເຄື່ອງເຮົານີ້ໜັກປະມານໜຶ່ງກິໂລກວ່າໆ ໜຶ່ງກິໂລໜ້ອຍໜຶ່ງອະ ເຮົາກໍແພັກເຄື່ອງເນາະ ທຳອິດກໍແພັກເຄື່ອງແລ້ວກໍເອົາມາທີ່ຈຸດເຂົາເຈົ້າຮັບເຄື່ອງ ຄ່າຝາກເຮົາໄລ່ເປັນກິໂລຫວະ
ຄ່າຝາກບໍ
ເອີ
ແມ່ນລະ ເປັນກິໂລກັບເປັນຂະໜາດ
ຂະໜາດເລືອກກິໂລເນາະ
ໂດຍ ແມ່ນ
ຕົວໃດໃຫຍ່ກວ່າກັນແລ້ວຕົວນັ້ນຫວະ
ແບບຂະໜາດບວກກັບກິໂລເລີຍນະເຈົ້າ
ເອີ ບວກກັນເລີຍ
ໂດຍ ແມ່ນ
ສຳລັບຜູ້ທີ່ບໍ່ຮູ້ວິທີຝາກກະສາມາດເບິ່ງຄລິບນີ້ໄດ້ ອັນນີ້ສາຂາໃດອັນນີ້
ສາຂາໜອງໜ້ຽງເຈົ້າ
ໜອງໜ້ຽງ ສາຂາໜອງໜ້ຽງ
ຂໍເບີຜູ້ຝາກໜ່ອຍເຈົ້າ
ເບີຜູ້ຝາກກັນ ສອງແປດແປດ ເຈັດເຈັດຫ້າແປດແປດ
ແປດແປດເຈັດເຈັດຫ້າແປດແປດ ຜູ້ ຮັບ ເຄື່ອງຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ ເຈົ້າ
ຊື່ ເຕີ ຜູ້ ຮັບເຄື່ອງຊື່ຮຽງ
ຍັງເນາະ
ຮອສະລະອຽງ ຮຽງ
ຝາກໄປແຂວງໃດເຈົ້າ
ຝາກໄປເມືອງລອງຊານ
ເມືອງລອງຊານ
ແຂວງໄຊສົມບູນ เบอร์โทรของผู้รับอีกบ่
บ่ได้เลยครับ
ผู้รับห้าแปดเก้าเออแม่นละ
อ่า
ผู้รับผู้ส่ง
แม่นต้องแม่นผู้ฝากแล้วก็ผู้ส่ง เพราะว่าเวลาเครื่องฮอดเราจะโทรหาผู้รับ
เวลาเครื่องไปฮอดแล้วพนักงานจะโทรหามันบ่
แม่น
เพราะว่าเป็นประเภทอาหารจั่งซี้เพิ่นจะขีดนำให้ลูกค้ามารับเครื่อง
โทรหาให้ไปรับ
ตัวนี้ค่าฝากตกอยู่ที่สิบหกพันกีบเจ้า
อ่า อาหารนี่ต้องจ่ายค่าฝากต้นทางวะ
โดยแม่น
อืม
อาหารหมากไม้เฉพาะช่วงนี้ ที่จริงปกตินี่แม่นจ่ายปลายทางได้
น้ำหนักเนี่ยก็หลายเติบโลปลายประมาณนี้เนาะ อันนี้เรามาฝากเครื่องให้ลูกสาว ให้เมีย เป็นขนม หลังจากที่พนักงานเพิ่นเอาข้อมูลหยังต่างๆไปแล้วเพิ่นก็ เพิ่นจะเฮ็ดบิลให้เราจั่งซี้เนาะ แล้วเราก็ส่งบิลนี้ให้ <coughs> ผู้รับอยู่ปลายทางหั้น เพื่อไปยั่งยืนเอาเครื่อง เจ้าขอบใจ การฝากเครื่องก็ง่ายๆเนาะท่านผู้ชมเพียงแต่แพ็คเครื่องเอามาที่จุดรับเครื่องแล้วก็ อ่ามาแจ้งข้อมูลให้กับพนักงานเขาเจ้า เขาเจ้าเอาข้อมูลแล้วก็เราก็เสียค่าฝากต้นทางหรือว่าปลายทางก็แล้วแต่เงื่อนไขเนาะ หลังจากนั้นเขาเจ้าจะมีบิลมาให้ มีบิลมาให้แล้วก็เราก็ ถ่ายรูปบิลนั่นส่งให้ผู้รับปลายทาง เพื่อเอาใบบิลนั่นไปยั่งยืนเอาเครื่องเวลาเครื่องไปฮอด เนาะเขาจะเอาเบอร์โทรพร้อม เวลาเครื่องไปฮอดเขาเจ้าจะโทรหาให้มารับเอาเครื่อง ก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนง่ายๆเนาะวิธีฝากเครื่อง เราจะใช้บริการของขนส่งบริษัทใดก็ได้เนาะ แล้วแต่อยู่ในพื้นที่ของเรามีบริษัท ที่ให้บริการ แต่สำหรับเราแม่นใช้บริการของรุ่งอรุณ เพราะว่ามีสาขาอยู่ใกล้เรือนเนาะ แม่นรุ่งอรุณสาขาลองซานบ่เนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
อ๋อข้อยเห็นข้อความส่งมาให้ข้อยว่าพัสดุข้อยมาฮอดแล้ว สามารถไปรับได้เลยบ่
โอ้แสดง แม่นส่วนเครื่องมาฮอดแล้วมามาเอาได้เลยเจ้า
อยู่ตลาดใหม่เนาะ
แม่นล่ะ
อันนี้แม่นตลาดใหม่เมืองลองซาน ที่ว่าในคลิปก่อนเรามาถ่าย คิวรถเนาะคิวรถ เมืองลองซาน รุงอรุณมันอยู่ทางนี้นี่ เปิดใหม่ได้ เปิดบางบ่โดนมานี่เอง ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละ ทำมาเบิ่งค่าฝากเนาะสิเท่าใด เพราะว่าเราก็บ่ได้ร่วมกับเจ้าของเกิบดอกแต่ว่าเราต้องเก็บปลายทางอยู่แล้ว ก็เลยมาเบิ่งลองเบิ่งว่านะเป็นจั่งใดนี่
ท่านผู้ชมคลิปที่เราไปฝากเครื่องแล้วก็คลิปตอนที่เราไปรับเครื่องนี่แม่นคนละตอนกันแล้วก็เครื่องคนละอย่างกัน เราเพียงแต่เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อๆนะ
โอ้ฝากสองมือฮอดไวอยู่เนาะ
ตั้งมาได้ใส่
มาแต่สะหวันนะเขต เงินปลายทางตัว
เบิ่งเบิ่งบิลเครื่อง
บินเครื่อง เออเราตัวเราส่งมาให้หั่นล่ะวะ
แม่นละ
แล้วก็เอาบิลให้ห้างเขาเจ้าเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด รวม โอ้ค่าส่ง สิบแปดพัน
แม่น
วะ
เดี๋ยวเซ็นรับเครื่องอยู่นี่เด้อ เซ็น
หลังจากเราเอาบิลให้เขาเจ้าเบิ่งแล้วก็ เขาเจ้าเอาเครื่องมาให้แล้วก็เซ็นรับ ส่ำนี้ก็ได้ปะได้เนาะ
ได้อยู่ นี่เครื่องออกก่อนเด้อ
ต้นทางหรือปลายทาง
ปลายทางครับสิบแปด
ปลายทาง ค่าส่ง สิบแปดพันกีบ จะน้อยจังแก้นะ
ใจเด้อ
อ่าขอบใจ ได้แล้วเนาะนี่ ตอนนี้ได้เกิบเลยเนาะท่านผู้ชมเฮากำลังออกเมื่อเมื่อแก้เบิ่งอยู่เพื่อนพุ่นแหละ ว่าสิเป็นจังไดอ่ะไปเจอตอนไปเจอกันตอนแก้เบิ่งเครื่องเนาะ
ไป
ได้มาแล้วเปิดเลยดาบี้ เปิดดูแม่เปิดได้เบิ่งดู คือกันกับอันนั้นอยู่วะ
เอาแบบนี้ได้ไหม
คือกันกับในรูปอยู่วะ อันนี้มาฮอดเทือนละมาเปิดเบิ่งบัดนี้ เปิดเกิบเบิ่ง อู้มันคู่ใหญ่ซะบ่นี่
โอ้คักคักนะบ่าว คันจี้เป็นระเบียบส่งยังได้ใช้งานอยู่เลย
<laughs> รีวิวเกิบได้นี่
จี้บ่เป็นระเบียบ
เหมือนรีวิวเกิบรีวิวขนส่ง อันเด
งามอยู่เนาะ
เป็นตะหมันอยู่วะเป็นตะหมันอยู่วะ
ได้ตี้ตีนกันนะ
เป็นตะหมันตะทนอยู่วะ
เบาเนาะ คักอยู่ก่อนล่ะ
เด้หนัง โฟมมันนุ่มๆเนาะ Air Max
เขาสงสัยว่า คู่เท่าเด้อไอเตอร์
สองแสนเจ็ด อันนี้สองแสนเจ็ด เดี๋ยวเปล่า เบอร์ เบอร์สี่สิบสี่ ยี่สิบแปดเซน
เงินแล้วมัน
บ่ได้ใส่ถุงตีนเนาะใส่รองซื่อๆ
เอาไปเอาไปไม่ไปซื้อไม่เอาเข้ามันมันนั่นที่ไปซื้อแต่ว่าทำไมเอาเจียง
ใส่รองเบิ่งซื่อๆ
เก่ง ยอมแล้วจ้ะ เขาพามาเกิดเปียพามเด้อ
ใส่เห็นแต่เกิดมันบ่
เด้อ
เห็นผู้ใช้พร้อมแล้ว
พาม พามที่เด้อ
อืมคือละ
พาม
เป็นได้ได้
ได้ละ
พาม
พอดี
พอดี
ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือการส่งเครื่องฝากเครื่องผ่านบริษัทขนส่งภายในประเทศลาว หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์ให้หลายๆคน สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า